พวกคุณสร้างสัตว์ประหลาดนี่ขึ้นมาสินะ
เราสร้างจีไวรัสแต่ไม่ได้ตั้งใจให้มัน
คุณจะพูดยังไงก็ได้ ยังไงพวกคุณก็ต้องรับผิดชอบ
โอ้ย อุ้ย ว่าเป็นสี่แขน
ให้ตาย เวรเลย
จะสู้ได้ไหมเนี่ยเรา สี่แขนเลย
คุณทำอะไรอ่ะ
เราปล่อยให้เขาหนีไปไม่ได้
เฮ้ย ได้ มาจบเรื่องนี้กัน
ตรวจพบการบุกรุกระดับ เอ ทำการกักกันห้องวิจัยจนกว่าเป้าหมายจะถูกกำจัด
เอาพลังก่อนสิจ๊ะ หลอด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  เฮ้ย โดน ยกไปยกของ ไปยกของไปไอ้ตัว อัปลักษณ์ เออดี นั่นแหละ ตามด้วยระเบิด ปืนไฟ หนี เก็บของ ไม่มีของอีกเก็บหมดแล้ว เฮ้ยเดินตามมาอีกเหรอ โอ้ย <laughs> อยู่ตรงไหนบ้างวะของเนี่ย จำไม่ได้แล้วเอ้ยตรงนี้ โดนอีกแล้ว จริงเรายิงมันสักก็จบเรื่องนะไม่เห็นต้องงกของเลยมันไม่มีกระปืนลูกปืนแล้ว ลูกซองเลยแล้วกัน โอ้ ตามด้วยระเบิด เฮ้ย จะโดดเลยเหรอ เฮ้ย ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วไปไปไป เอาหมดอีก หมดลูกปืนหมด <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน ลูกปงลูกปืนอยู่ตรงไหนนี่ อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวหลบก่อน เออ ระเบิดแสง ปืนแมกนัมมาทำไม ลบ เหลือยี่สิบสี่นัด ต้องยิงท้องอย่างเดียวตอนนี้ เฮ้ยหนีสิมึงวิ่งเร็วสิ เฮ้ยมันเริ่มเอาละวาดแล้วนะฮะ ยิงเริ่มเอาไม่อยู่แล้วฮะ โอ้ย อ่าชนะแล้วหรือเปล่า เฮ้ย ชนะแล้ว โอ้ ชนะจริงเว้ย วิลเลียม
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว
โชคดี
ปิดระบบกักกัน